สวัสดีค่ะ Big Sister นะคะ วันนี้ Big Sister อยากจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการทักทายของคนออสซี่อ่ะแบบว่าเคยไหมแบบว่าเดินไปห้างหรือเดินไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยแล้วมีคนมาทักทายเราเราก็แบบว่าอันนั้นเขาทักเราหรือเปล่าแล้วเราจะต้องตอบอะไรยังไงบ้าง วันนี้เรามาดูกันว่าคนออสซี่เวลาเขาทักกันเนี่ยเขาแบบว่าพูดอะไรกันบ้างอ่ะแล้วเราต้องตอบอะไรยังไงกันบ้าง
G'day.
G'day mate, how are you?
Hi.
Hi.
How's it going?
Good, very well, very well. How are you?
Hey.
Hey, how have you been?
What's up?
Nothing much, just waiting for someone.
Good morning.
Morning.
Good to see you.
Good to see you too. How have you been?
Look who it is.
Long time no see. ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนนะคะ ตอนนี้ถ้ามีใครมาทักทายเราเนี่ยเรารู้แล้วนะว่าเราต้องทักกลับอะไรยังไง หรือตอบกลับว่ายังไง แต่ก็ถ้าใครมีการทักทายที่เคยเจอมาที่แบบว่าประหลาดประหลาดหรืออาจจะไม่ค่อยมีคนเจอกันก็อย่าลืมมาแชร์กันนะคะ สุดท้ายนี้เนี่ยถ้าใครมีคำถามอะไรอีกถ้า Big Sister ช่วยได้เนี่ยก็ ยังไงถามเลยนะคะ แล้วก็จะช่วยถึงที่สุด <laughs> เพื่อที่จะตอบคำถามนั้น แล้วก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เอาเท่านี้ไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็มาดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย